สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดี ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันสถานการณ์ของไข้หวัดโควิดยังไงก็ยังจะต้องมีมาตรการที่ดูแลนะครับเพราะว่าการแพร่เชื้อก็ยังมีอยู่ถึงแม้ว่าปริมาณจะลดลงก็ตามแต่นั่นหมายถึงว่าถ้ายังไม่เป็นศูนย์เนี่ยเรื่องของมาตรการต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและก็สำคัญนะครับซึ่งมาตรการเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของทางกระทรวงสาธารณสุขวันนี้ทางรายการก็จะมีการมาสนทนานะครับ เรื่องมาตรการของกรมอนามัย กับการป้องกันการแพร่เชื้อจากไข้หวัดโควิด -19 นะครับวันนี้แขกรับเชิญได้แก่ท่านนายแพทย์สราวุฒิบุญสุขนะครับซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมอนามัยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ก่อนถึงจะภาพองค์รวมของสถานการณ์ไข้หวัดโควิดแน่นอนว่าวันนี้เนี่ย ถ้าดูจากที่ไปที่มาเนี่ยต้องมีอัตราในการแพร่เชื้อที่สูงขึ้นคือถ้ามีแพร่เชื้อมากขึ้นเนี่ยคนก็ติด มากขึ้น แต่ปัจจุบันดูจากสถิติเหมือนกับว่าอัตรานั้นลดลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
คือพูดง่ายว่าการจะ มีอัตราการ มากขึ้นหรือน้อยลงเนี่ย มาตรการของการที่จะป้องกันเนี่ย มีส่วนสำคัญไหมครับแล้วก็กรมอนามัยเนี่ยมีแนวทางที่จะสร้างมาตรการเพื่อ ระงับการแพร่เชื้อหรือชะลอการแพร่เชื้อมันมีภาพรวมบ้างยังไงบ้างครับ
ครับต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าโดยบทบาทของกรมอนามัย
ครับ ครับ
นะครับกระทรวงสาธารณสุขก็ได้รับมอบหมายในเรื่องเกี่ยวกับสร้างความรอบรู้ให้กับประชาชน
ครับครับ
นะครับแล้วก็กำหนดเรื่องของมาตรการเพื่อจะช่วยลดการแพร่ระบาดของ
ครับ ครับ
ไวรัสนะครับโควิด
ครับ
-19 นะครับ
ครับ
มาตรการที่สำคัญในขณะนี้เนี่ยก็คือทำมาร่วมกับกระทรวง
ครับ
อื่นๆและก็กรมอื่นๆนะครับ
ครับครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้สร้างความรอบรู้
ครับ
นะครับเรื่องของสุขอนามัย
อืม
นะครับและเรื่องของการกำหนดมาตรการที่เรียกว่า
ครับ
social distancing นะครับ
อืม
ก็ทำกันมาต่อเนื่องนะครับแต่จะเห็นว่าณขณะนี้เนี่ยแนวโน้มลดลงนะครับแต่ว่าเราก็
ครับครับ
ตระหนักนะครับแต่ว่าในส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้อง มีมาตรการอย่างเข้มข้นอยู่ต่อเนื่องเพราะถ้าเกิดเราลดเรื่องของมาตรการเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องกลับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ครับ เอากลับคืนแน่นอน
กลับขึ้นมานิดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นมาตรการที่ต้องย้ำแล้วก็ต้อง
<laughs> ครับ
เน้นนะครับก็ต้องทำต่อเนื่องอันแรกๆเลยเนี่ยที่เราพูดถึงก็เรื่องของมาตรการเรื่องของความรอบรู้ของประชาชน
พอพูดถึงความมาตรการความรอบรู้เนี่ย คือพูดง่ายมาตรการเหล่านี้ออกมาจากกรมอนามัย แล้วการนำไปสู่เรื่องให้ประชาชนได้รับรู้เนี่ยมีบุคลากรด้านไหนบ้างครับที่เป็นตัวละครที่มาช่วยกรมอนามัย
ต้องบอกว่าเรื่องของความการสร้างความรอบรู้เนี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากกรมอนามัยแล้วก็จะมีกรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมสบสนะครับควบคุมโรคนะครับกรมการแพทย์และกระทรวงสาธารณสุขจะรวมกันนะครับแล้วก็จะรวมกันกับทางหน่วยงานของภาครัฐ
ครับ ครับ อ๋อครับ
นะครับของรัฐบาลอีกหลายหลายหน่วยงานนะครับ
ครับ ครับ
ร่วมกันว่าจะสื่อให้ประชาชนมีความเข้าใจได้ยังไงนะครับโดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของ
ครับครับ
การป้องกัน
อืม
ตัวเองนะครับจากโรคร้ายนี้ครับ
ครับ ครับ
นะครับประเด็นแรกๆเลยก็คือว่าต้องให้เขารู้ว่า1ติดต่อกันทางไหน
อืม
นะครับจากการสำรวจเราเนี่ยก็พอจะรู้นะครับในขณะนี้นะครับว่าติดต่อกันอยู่2ทางหลักๆนะครับก็คือตัวละอองฝอย
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับที่มาจากทางเดินหายใจนะครับไอจามพูดคุยกันแรงๆลดกันอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อ๋อ อืม อืมๆ
แล้วก็เรื่องของการสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นตัวหลักๆส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ที่เราสำรวจไปก็
ครับ
ค่อนข้างมีความรู้เกี่ยวกับตรงนี้อยู่ประมาณเกือบ 80-90%
อืมๆ ครับหมายถึงว่าผลลัพธ์ของประชาชนได้รับทราบถึงมาตรการประชาชนส่วนใหญ่ก็จะมีการเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับ
นะครับ ครับเข้าใจมากขึ้นว่าติดต่อทางไหนนะครับ
ครับ
ประเด็นถัดมาก็คือเมื่อรู้ว่าติดต่อทางไหนแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ทราบมาตรการหรือเปล่าว่าจะต้องทำตัวยังไงนะครับอันนี้สำคัญนะครับ
อ๋อสำคัญ
สำคัญครับกรมอนามัยก็มีมาตรการที่สำคัญก็ถึงก็เรื่องของสุขอนามัยส่วนบุคคลหรือ personal hygiene ตัวนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้าใจตรงนี้แล้วก็จะลดเรื่องของการแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นได้
อืม ครับครับ ครับ ครับ
เพราะตัวโรคนี้เป็นโรคติดต่อ
อืมๆ
นะครับเพราะฉะนั้นเกิดจากการติดต่อจากคนไปหาคน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะให้การติดต่อตรงนี้ลดลงนะครับเรื่องของ
ครับ
สุขอนามัยส่วนบุคคลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่สำคัญเลยก็คืออันแรกเลยก็คือล้างมือ
ครับ
นะครับประชาชนทุกคนต้องรู้ว่าต้องล้างมือบ่อยๆล้างมือด้วย
อ๋อ ครับ
น้ำสะอาดหรือสบู่
สบู่
อย่างน้อย20วินาทีนะครับอันนี้
อืม
สื่อออกไปเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มีสื่อ หลายกระทรวง
ครับ
นะครับแล้วก็หลายคนนะครับออกไปให้รู้ว่าต้องล้างมือยังไง
อืมๆ
ล้างแบบไหนคิดว่า
อ๋อมีขั้นตอนในการล้างมือ <chuckles>
มีขั้นตอนในการล้างมือครับเพราะอย่างน้อยๆจะต้องล้างให้ถูกสุขลักษณะนะครับด้วยน้ำสบู่ต้อง20วินาที
ครับครับ อืมๆ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีน้ำสบู่ก็พกแอลกอฮอล์เจลได้พอไปไหนก็ต้องมีแอลกอฮอล์เจลในการที่จะล้างมือเพราะว่า
ครับ ครับ อืมๆ
เราสามารถที่จะไปหยิบจับ
ครับ
นะครับไอ้ตัว สารคัดหลั่งจากตรงนี้นะครับที่ปนเปื้อนออกมาเนี่ย
อืมๆครับ
มาผ่านเข้าสู่ตัวเราเองได้เพราะฉะนั้นต้องล้างมืออยู่บ่อยๆนะครับจากที่เราสำรวจก็ประมาณ
ครับ
60-70% นะครับรู้ว่าตัวเองต้องล้างมือแล้วก็ล้างมืออยู่บ่อยๆนะครับอันนี้คือมาตรการที่สำคัญ
ครับ อืมๆ อืมๆ ครับ
มาตรการที่สำคัญอันที่2 นะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
รู้ว่าต้องสวมหน้ากากอนามัยถ้าเกิดต้องไปสถานที่ที่แออัดมีคนอยู่เยอะๆ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ต้องใส่หน้ากากอนามัยสำหรับคนที่ป่วยนะครับ
อืมๆ ครับ
ส่วนที่คนที่ไม่ได้ป่วยเนี่ยก็ ใช้หน้ากากผ้าได้
อืม
นะครับส่วนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราเน้นตั้งแต่หน้ากากอนามัยขึ้นไป
อืมๆ
นะครับแล้วก็ N95 นะครับ
ครับ อืมหมายถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นอสมอาสาสมัครต่างๆนี่ก็ต้อง ใช้หน้ากากอนามัย
ครับก็คือถ้าเกิดไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยไปตรวจผู้ป่วยนะครับหรือไปคัดกรองกลุ่มเสี่ยงอันนี้เราแนะนำให้เป็นหน้ากากอนามัย
ครับครับ ครับ
นะครับส่วน N95 เน้นสำหรับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลที่ต้องทำหัตถการที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับ
มาตรการเหล่านี้เนี่ย มีเครื่องมือในการที่สื่อถึงประชาชนมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับณขณะนี้พอมีมาตรการเหล่านี้ออกไปนะเมื่อกี้มีมาตรการล้างมือนะครับ
ครับ
สวมหน้ากากนะครับแล้วก็
ครับ
อีกอันนึงก็คือเรื่องของมีระยะห่าง
เอาระยะห่าง
นะครับระยะห่างก็คืออาจจะเป็น social distancing นะครับที่เราบอกว่าณขณะนี้เนี่ยคืออย่าให้มีการรวมกลุ่มกันของคนที่เยอะ
ครับ ครับครับ
นะครับหรือมีการทำงานที่บ้านนะครับลดการทำงานที่ออฟฟิศที่คนเยอะๆลดการเดินทางอย่างเช่น
ครับ
รถยนต์ที่คนเยอะๆรถเมล์รถโดยสารอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการลดลงหรือการทำงานเหลื่อมล้ำเวลา
ครับ อืมๆ ครับ
อันนี้เราเน้นมาตรการนี้ออกไป
อืม
หรือแม้กระทั่งอยู่ด้วยกันอย่างนี้ต้องห่างกันอย่างน้อย2เมตรนะครับอันนี้ physical distancing
ๆครับครับ ครับ
นะครับห่างกันเพื่อที่ไม่ให้มีการแพร่กระจายของละอองฝอยตรงนี้ไป
อืม ครับครับ
นะครับอันนี้ถามว่าสื่อไปยังไงณขณะนี้เนี่ยกรมอนามัยก็มีฝ่ายสื่อสารกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีกลุ่มสื่อสารเหมือนกันครับ
ครับ ครับ
ที่จะทำหน้าที่ในการสื่อสารให้กับประชาชนทุกคนได้ทราบและก็เข้าใจในส่วนนี้ครับที่สำคัญก็จะผ่านทาง
อืมๆ
YouTube ออนไลน์ Facebook นะครับแล้วก็มีการประกาศของกระทรวงสาธารณสุขทุกวันครับ
ครับ ครับ อืม ครับพอพูดถึงประชาชนเนี่ยในการป้องกันแน่นอนประชาชนเนี่ย ถ้าจะพูดในองค์รวมเนี่ยก็มี ในเพศอายุก็จะมีในเรื่องของหลายระดับกลุ่มอายุเนี่ยระดับวัยรุ่นระดับกลางคนวัยทำงานระดับอายุผู้สูงอายุเนี่ยกลุ่มไหนที่คิดว่าเป็นกลุ่มที่น่ากังวลหรือว่าจะต้อง มีมาตรการมีความถี่ของมาตรการมากมีบ้างไหมครับ
ครับ ครับในขณะนี้จากที่ผลข้อมูลจากที่การติดเชื้อของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ที่แจ้งทุกวันนะครับ
ครับครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะพบว่าณขณะนี้เนี่ยคนที่ติดเชื้อโดยส่วนใหญ่มาจาก 2-3 กลุ่มหลักกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่สัมผัสกับกลุ่มที่ติดเชื้ออยู่แล้วอย่างเช่นมีคนในบ้านเป็น
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ไปติดเชื้อก็แพร่กระจายกันไปกลุ่มที่2คือกลุ่มที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ครับ อืมๆ
อันนี้ก็มานะครับอันที่3คือกลุ่มเสี่ยง
ครับ ครับ
กลุ่มเสี่ยงคือยังไปทำงานไปที่แออัดอยู่
ครับ
นะครับยังไปทำงานที่มีคนไข้อยู่อย่างนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราตอนนี้ก็
อืม ครับ
มีติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในกลุ่มของอายุ
ครับ
30-39 ปีเนี่ยคือกลุ่มวัยทำงานก็ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยมาตรการณขณะนี้เนี่ยก็คือให้ความรู้สิ่งเหล่านี้ถามว่าสอบถามไปจากแบบสอบถามก็
ครับ ครับ อืมๆ
เข้าถึงมาตรการเหล่านี้ 80-90% นะครับแต่ว่าก็ยังทำได้จริงๆอาจจะยังน้อยอยู่ครับ
วัยรุ่นนี่ตระหนักบ้างไหมครับ
ณขณะนี้นี่ต้องบอกว่า เราสอบถามไปกลุ่มวัยรุ่นให้แบบสอบถามไปนะครับจากทั้งหมดอยู่
ครับ
พันกว่า
อืมๆ
แบบสอบถามที่ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ในกลุ่มวัยรุ่นที่อายุ 15-20 ปีตอบแบบสอบถามอยู่ประมาณ 16-17%
ครับ
นะครับแต่ว่าในส่วนหนึ่งก็คือก็ยังมีบางส่วนที่จำเป็นที่ต้องยังออกไปนะครับ
ครับครับ
ในสถานที่ที่เสี่ยงก็ยังมีอยู่นะครับจากที่
ครับ ครับ
เห็นอยู่ณทุกวันนี้ครับ
ครับแล้วส่วนใหญ่กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยจากที่ได้ประเมินแล้วเนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุเป็นมีความเข้าใจหรือว่ามีการป้องกันที่ดีมากไหมครับ
ณขณะนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ
ยิ่งถ้าเกิดบอกว่ากลุ่มที่เสี่ยง 70 ปีขึ้นไปหรือ 65 ปีส่วนก็อยู่บ้านเพราะเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นครอบครัวใหญ่
ครับ ครับ อ๋อครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดี
นะครับ เป็นครอบครัวใช่ครับถือว่าเป็นความโชคดีแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดกัน
ครับ อืมๆครับ
มีเนื้อที่ที่อยู่ที่บ้าน นะครับมีอาณาบริเวณที่จะทำกิจกรรมต่างๆอยู่ที่บ้านได้นะครับเพราะนี้ก็ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุเราเนี่ยก็จะเน้นให้อยู่ที่บ้านไม่ค่อยให้ออกไปนอกบ้าน
อ๋อ ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็งดที่จะไปใกล้ชิด
ครับ
นะครับกับ กลุ่มลูกหลานนะครับหรือว่า
ครับ
เยาวชนอื่นที่กลุ่มเสี่ยงนะครับอย่างน้อยๆต้อง
ครับ
มีมาตรการนะครับอย่างน้อย2เมตรนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงวันสงกรานต์เนี่ยเราเลยต้องเน้นหนักเลยนะครับว่า
ครับ อืมๆๆครับ
1งด รดน้ำดำหัว
ครับ
นะครับถ้าจะไปอยู่ใกล้ผู้ใหญ่ของวันต้องห่างกัน2เมตร
ห่าง2เมตร <laughs> พอพูดถึงมาตรการต่างๆเนี่ย
ใช่ครับผม
ยิ่งในช่วงของการเดินทางจาก ถ้า เทศกาลสงกรานต์แล้วก็จะมีการเดินทางกลับไปที่บ้าน แล้วก็เห็นว่าบางจังหวัดก็จะมีมาตรการในการที่ว่าจะต้องเฝ้าระวังถ้ามาจากต่างถิ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ต้อง เสี่ยงต้องระวังไว้ก่อนจะต้องอยู่บ้านกักตัวความหมายของการกักตัวเนี่ยอย่างชาวบ้านเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงบ้าง
จริงๆ เราอาจจะแปลจากคำว่ากักตัวเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ ครับครับ
มันก็เลยอาจจะดูแบบดูมันรุนแรงเนาะ
รุนแรงใช่
ดูแล้วรู้สึกว่าแบบเอ๊ะคำพูดออกมามันกักตัวเหมือนฉันโดดเดี่ยวจังเลยนะมันสร้างให้เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเป็นอะไรต้องมากักตัวฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วเราอยากจะเน้นไม่อยากให้บอกว่าเฮ้ยกักตัวอาจจะเป็นอยู่บ้านนะครับหรือว่า
เออ ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
พักผ่อนอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยนะครับคือด้วยความสมัครใจที่เราอยากจะอยู่เพราะเราตระหนักรู้ว่ามันมีความเสี่ยงถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงมานะครับอย่างเช่นคนที่ไปต่างประเทศกลับมานะครับหรือไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงมา
อือๆๆๆ ครับ ครับ
นั้นเรารู้แล้วว่าเรามีโอกาสจะแพร่เชื้อกับคนที่เรารักได้เพราะฉะนั้นแน่นอนเราแยกตัวออกดีไหม
ครับครับ เออ
นะครับมาดูแลตัวเราเองพักผ่อนอยู่ส่วนตัวหน่อยนะครับไม่ไปใกล้ชิดกับคนที่เรารัก
ครับ เออ ครับ
นะครับจะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นมาตรการสิ่งที่เราออกมาก็คือสร้างความเข้าใจเขาว่าถ้าเกิดเขาไปอยู่ในบ้าน
อืม อืม
นะครับถ้าเขาเสี่ยงนะถ้าเขาเสี่ยงเขาต้องปฏิบัติตัวอย่างไรถ้าเป็นไปได้1อาจจะ
ครับ
อยู่บ้านคนเดียวนะครับ
อ๋อต้อง
ถ้าเป็นไปได้ก็คือถ้ากลุ่มเสี่ยงนะกลุ่มเสี่ยงคือคุณไปสัมผัสมาจากต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ถ้าบอกเลยว่ามันจะมี2ส่วนก็คือ1 isolation ก็คือแยกตัวไปอยู่อีกหนึ่งถ้าบ้านเราก็จะเป็น state quarantine ใช่ไหมครับมีที่ชลบุรีมีที่อาจจะเป็นโรงแรมที่เราทำ
อ๋อ
hospital
อ๋อหมายถึงเป็นอาณาบริเวณที่เขา
คือ ใช่ครับ
ตั้งไว้
เขาตั้งไว้เลยก็จะมีพวกเหล่านี้อันนี้คือรัฐจัดการให้กรณีที่เราไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงมาอย่างเช่นไปสัมผัสคนที่ติดเชื้อ
ครับ อ๋อ ครับครับ ครับ
นะครับไปสัมผัสมาจากต่างประเทศในส่วนนี้คือเรายังไม่รู้ว่าเราติดหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะเราอยากจะให้คุณแยก
ครับครับ อืมอืม
นะครับบางอย่างรัฐก็บอกว่าต้องมีมาตรการออกมาคุณต้องแยกตัวนะออกมาอยู่ตรงนี้แต่ก็จะมีบางส่วนที่แบบหลบหนีอะไรเงี้ยไม่อยากจะมาแยกตัวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอยากให้รู้ว่าถ้าเราทำส่วนนี้เราไม่แพร่เชื้อกับคนที่เรารัก
อ่า ครับ ครับ ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเราไปอยู่ที่บ้านนะครับโดยที่เราก็ไม่ได้มีกลุ่มเสี่ยงมากเหมือนกลุ่มเมื่อกี้อันนี้คือกลุ่มปกติเรามาทำงานแบบนี้แหละครับกลับไปบ้านจะทำอย่างไรว่าในบ้านถ้าเกิดเรามี
อ่า
คนที่อายุมากอยู่อย่างเช่นมีกลุ่มเสี่ยงนะครับมีคนที่เป็นโรคประจำตัวมีโรคประจำตัวผู้สูงอายุอยู่อะไรเงี้ยนะครับเราก็ควรที่จะให้
อ่า ครับ
กลุ่มเรานั้นควรจะห่างกันหน่อย
อืม
นะครับเข้าไปในบ้านเนี่ยก็ต้องหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องถอดรองเท้าล้างมือนะครับถ้าเป็นไปได้ก่อนที่จะ มาใกล้ชิดกันหรือทานอาหารร่วมกันนะครับอยู่ในบ้านเดียวกันควรจะอาบน้ำและทำความสะอาดร่างกาย
ครับ
ให้ดีก่อน
ครับ
นะครับก่อนที่จะเข้าไปนั่งทานอาหารด้วยกัน
ครับ
พอไปทานอาหารด้วยกันเนี่ยก็ต้องบอกเลยถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราออกมานอกบ้านอยู่บ่อยๆ
ครับครับ
ก็ควรจะห่างหน่อย
ครับ
ห่างจากผู้กลุ่มเสี่ยงที่ว่าเมื่อกี้นะครับก็
ครับ
ทานอาหารก็ทานอาหารร้อนนะครับแยกสำรับถ้าแยกได้นะครับก็เราแนะนำให้เป็นแบบนั้นครับผม
อืม เมื่อกี้ท่านรองพูดในเรื่องของ พอเข้าบ้านก็ต้องถอดรองเท้า <coughs> ก็เหมือนกับฟังข่าวมาว่า สาเหตุหนึ่งในเรื่องของที่ประเทศอิตาลีที่ว่า คนมีอัตราในการเสียชีวิตหรือแพร่เชื้อเยอะเนี่ยเพราะว่าการไม่ถอดรองเท้า อยู่ในบ้านใส่รองเท้าอันนี้ก็เป็นปัจจัยเหมือนกันใช่ไหมครับ
คือต้องบอกว่าที่ต่างประเทศอากาศมันหนาว
อืม
นะครับถ้าเทียบกับบ้านเรานะครับพออากาศหนาวก็ต้องมีใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าที่อะไรเงี้ยอาจจะไปปนเปื้อนไปติดเชื้ออะไรอย่างงี้มาเพราะฉะนั้นเข้าบ้านก็เหมือนกับเรานำเชื้อโรคเข้ามาในบ้าน
ครับครับ ครับครับ ครับ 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 อืม
นั้นพอก่อนที่จะเข้าเราก็ควรจะถอดซะแล้วก็เปลี่ยนที่จะต้องใส่เข้าไปในบ้านใหม่
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราให้คำแนะนำในส่วนนั้นอยู่แล้วครับ
อืม อย่างในเมืองร้อนก็ค่อนข้างที่เป็นปัจจัยที่เป็นประโยชน์
<laughs> อาจจะเป็นประโยชน์ก็อาจจะเป็นประโยชน์
<laughs> เมื่อกี้มาพูดถึงในบ้านเนี่ยในบ้านอาจจะไม่ใช่เรื่องของกักตัวอาจจะอยู่ในสภาพของการที่จะ ระวังตัวเองให้ อย่างถ้ามีในบ้านมีหลายคนแล้วก็เราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยไหมครับ
คือถ้าเกิดต้องบอกว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วไม่ไปสัมผัสกับสถานที่เสี่ยง
ครับ
หรือกลุ่มเสี่ยง
ครับ
เราอยู่ในบ้านเราก็เหมือนไม่ได้ไปเจออะไรเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ยกเว้นว่าเราไปติดกับข้างนอกเข้ามาข้างในเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็อยู่ด้วยกันอย่างดีแต่ว่าพยายามลดอย่าอยู่กันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่กันเยอะๆนี่มันก็แน่นอนโดยพื้นที่ที่จำกัดใช่ไหมครับว่าเราไม่รู้ว่าคนใดคนหนึ่งจะติดหรือเปล่านะครับเพราะอย่างน้อยๆนะครับถ้าเกิดรู้ว่าคนไหนมีกลุ่มเสี่ยงก็ใส่สวมหน้ากากนะครับหน้ากากผ้าก็ช่วยได้ครับ
อืมอืม ครับ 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 ครับครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดมีพื้นที่อยู่เยอะคนไม่อยู่เยอะแล้วเราก็ไม่ได้ออกไปไหนก็อยู่กันแค่ 2-3 คนนี่แหละครับอยู่กัน13
ครับ
วัน14 วันก็อยู่ในนี้ไม่ได้ออกไปไหนออกไปซื้อ อาหารเป็นครั้งๆแล้วก็กลับเข้ามาแล้วความเสี่ยงเราน้อย
ครับ อืม ครับ
แล้วยิ่งน้อยก็คือหนึ่งก็คือแล้วก็โอกาสที่จะใส่ หน้ากากพวกนี้ก็น้อยลงนะครับที่อยู่ด้วยกันครับ
ครับ ครับ จากที่ผ่านมาทางรัฐบาลโดยเฉพาะสถานศึกษาเนี่ยครับจริงช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปิดเทอม
ครับ
ถือว่าเป็นการโชคดีประการหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีการเลื่อนไปอย่างนี้ทางกรมอนามัยมีการมองไหมครับว่าพอถึงใกล้ช่วงเปิดเทอมเนี่ยซึ่งไม่ทราบว่ากรกฎาเนี่ยสถานการณ์ ดีขึ้นหรือเปล่าถ้าดีขึ้นเนี่ยยังคงมีมาตรการที่จะให้โรงเรียนเนี่ยในเรื่องของการป้องกันการแพร่เชื้อยังไงบ้างไหมครับ
ครับต้องแจ้งอย่างนี้นะครับว่าณขณะนี้ก็เป็นความโชคดีของประเทศไทยท่านก็ได้เลื่อนกระทรวงสาธารณสุขได้เลื่อนวันเปิดเทอมออกไป
ครับ ครับ
นะครับมันก็เป็นโอกาสอันดีอันหนึ่งนะครับเรื่องของชะลอเรื่องของการแพร่เชื้อ
อืม
งั้นในเรื่องของมาตรการเรื่องของกรมอนามัยในส่วนนี้เราก็มีเรื่องของเครือข่ายของโรงเรียนรอบรู้ส่งเสริมสุขภาพ
อ๋อ อ๋อมีด้วยใช่ไหมครับ
นะครับใช่ครับเราก็จะมีทั้งนักเรียนทั้งคุณครูอยู่ในเครือข่ายเหล่านั้นนะครับ
อืม
วันณขณะนี้เราก็มีข้อมูลนะครับที่จะต้องส่งลงไปในเครือข่ายเราต้งแต่เรื่องของการป้องกันตัวเองนะครับการระวังไม่ไปแพร่เชื้อกับคนอื่นถ้าเกิดมีกลุ่มเสี่ยง
ๆคัรับ ครับครับ ครับ ครับ
มาตรการต่างๆเหล่านี้จะผ่าน ช่องทางของโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพตรงนี้ลงไปครับ
ครับครับพอพูดถึงมาตรการเนี่ยทางกรมอนามัยมีการวางแผนไหมครับว่าอนาคตเนี่ยโอเคเนี่ยถ้า การชะลอเนี่ยยังไม่มีการชะลอหรือว่ามีการชะลอแล้วเนี่ยมีการวางแผนระยะกลางระยะสั้นระยะยาวเพื่อ ป้องกันพวกนี้ยังไงบ้างไหมครับ
คือจริงๆแล้วตามหลักเกณฑ์ของการระบาดนะครับมันก็จะมีอยู่3เฟส
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับเฟสแรกก็คือก่อนการระบาดต้องมีการเตรียมตัวเพื่อจะรองรับมือกับมันนะครับอันที่2ก็คืออันที่2เนี่ยก็คือทำยังไงไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อออกไปป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อออกไปแล้วก็
อืม ครับครับ ระหว่างใช่ไหมครับ
ใช้ระหว่างแล้วก็ควบคุมนะครับอันนี้คือเรากำลังอยู่ในช่วงนี้แล้วคือไม่ให้แพร่เชื้อมากคือชะลอการแพร่เชื้อแล้วก็ควบคุม
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็ลดความรุนแรง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยทำอยู่แล้วก็รัฐบาลทำอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อืมๆ ครับ
ณขณะนี้เราก็ออกมาตรการเหล่านั้นนะครับตั้งแต่เรื่องอันนี้พูดถึงในเชิงของการป้องกันและก็ควบคุม
ครับ ครับครับ
นะครับส่วน ช่วงของการรักษาก็อีกอันนึงก็จะเป็นหน้าที่ของ กรมการแพทย์นะครับ
ครับ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรมอื่นที่จะดูแลเรื่องตรงนี้นะครับในส่วนของเรื่องของการป้องกันและควบคุมก็หน้าที่ของส่วนของกรมอนามัยและก็ภาคีที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
เราก็พยายามมีมาตรการอย่างที่บอก
อืม
ในส่วนที่3นะครับเราก็มีในส่วนที่เรียกว่า หลังจากที่ผ่านพ้นไปแล้วหรือใกล้จะผ่านพ้นแล้วเราจะเตรียมยังไงทำความสะอาดบ้านเมืองของเราอย่างไร
อืม อ๋อนี่ก็
ได้ครับ
อันนี้ก็มีมาตรการรองรับด้วย
มีมาตรการนะครับเราก็มาตรการออกไปว่าเราจะเริ่มที่จะเปิดเมืองยังไงตอนนี้เราปิดเมือง
ครับ
ถ้าเราจะเริ่มเปิดเราควรจะต้องทำยังไงเพื่อให้ประชาชนมั่นใจอันนี้ก็เป็นอีกเฟสหนึ่งที่
ครับครับ ครับ ครับ
เราวางแผนกันอยู่
อืม
นะครับในส่วนนี้กรมอนามัยเองณขณะนี้จริงๆเรามีแพลตฟอร์มนะครับ
ๆครับ
ก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแพลตฟอร์มเนี่ยก็ตั้งแต่ประชาชนสถานประกอบการต่างๆนะครับให้ท่านลงไป
อืม ครับ อืม อืม
นะครับเพื่อที่จะไป สำรวจตัวท่านเอง
ครับ
สำรวจสถานที่ของท่านอย่างเช่นตลาดนะครับโรงแรม
ครับ ครับ
ร้านอาหารนะครับของท่านทำตามมาตรฐานเหล่านี้ไหม
ครับ อืม
นะครับตั้งแต่เรื่องของมีการคัดกรองทำความสะอาดนะครับเรื่องของการส่ง
อืม อืม ครับ
นะครับอาหารเตรียมอาหารเหล่านี้นะครับจะมีมาตรการอยู่นะครับมันถ้าเกิดท่านเข้าไปในนั้นท่านก็สามารถที่จะไป ประเมินด้วยตัวท่านเองแล้วก็ปักหมุดนะครับจะเป็น GIS อยู่ในนั้นเลยนะครับจะให้เห็นว่าร้านค้าของท่านเตรียมพร้อมแล้วนะครับที่จะมีมาตรการเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมเบื้องต้นในส่วนนั้นครับ
อืมอืม ครับ ครับเมื่อกี้พอพูดในเรื่องของมาตรการต่างๆมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ คือพอหลังจากที่ว่ามีมาตรการที่จะให้ทุกคนเนี่ยอยู่กับบ้าน มีสถิติที่น่ากลัวทางยุโรปบอกว่าหลังจากที่มีมาตรการให้ทุกคนอยู่กับบ้านเนี่ยบอกว่าความรุนแรงในครอบครัวมีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยตรงนี้ทางกรมอนามัยเนี่ย มีเฝ้าระวังสภาพแวดล้อมของสังคมไทยแต่สังคมไทยคงไม่เกิดแบบทางยุโรปมั้งครับ
ครับต้องบอกว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับก็มีการเฝ้าระวังโดยกรมสุขภาพจิตนะครับแล้วก็กระทรวง
อ๋อนี่เป็นบทบาทของสุขภาพจิต
ไม่ใช่ครับบทบาทของกรมสุขภาพจิตแต่ว่ากระทรวงโดยกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ยก็ทำงานร่วมกันในส่วนนั้นก็มีการเฝ้าระวัง
ครับ
ในส่วนนี้นะครับโดยโชคดีที่สังคมไทยเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่บ้านนานๆก็อาจจะ มีบ้างนะครับในบางส่วนนะครับที่อาจจะมีเรื่องของอารมณ์นะครับความรู้สึกนะครับแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองถูกกักตัวนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าถูกตีตาทางสังคม
ครับ อืม อืม <laughs> อืมอืม
บางส่วนนี้ก็จะมีอยู่แต่ในส่วนนี้กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสุขภาพจิตเขาก็จะเป็นคนเฝ้าระวังแล้วก็รายงานสิ่งเหล่านี้ให้กับ
อ๋อ ครับ
ส่วนกลางอยู่ทุกวันครับ
ครับนอกจากมาตรการในการที่จะทำงานให้ประชาชนได้รับทราบแล้วไอ้กระบวนการการประเมินของกรมอนามัยเนี่ย มีกลุ่มที่จะเข้าไปติดตามไหมครับว่าผลของมาตรการต่างๆจะต้องมีการปรับหรือมีการ ได้ผลดีหรือมากน้อยอะไรขนาดไหน
ครับ พอดีในส่วนของมาตรการเหล่านี้นะครับ
ครับ
โดยกระทรวงสาธารณสุขโดยคณะกรรมการทำงานล่าสุดที่ออกมาเนี่ย กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยนะครับ
ครับ
รับบทบาทเรื่องของการสร้างความรอบรู้ให้กับประชาชน
อืม
และก็มาตรการ Social Distancing เนี่ย
ครับ
มีท่านอธิบดีกรมอนามัยเป็นประธานนะครับแล้วก็มีเครือข่ายภาคีเครือข่าย
ครับครับ
เกือบทุกคณะ
ครับ
ในของมหาวิทยาลัยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเราแล้วก็ทุกภาคส่วนเข้ามาเป็นคณะกรรมการร่วมกัน
อืมอืม อืม ครับ
นะครับอันนี้คือส่วนกลางเพื่อกำหนดแนวทางนะครับวางมาตรการ
อืม ครับ
ชี้แนะนะครับสำรวจตรงนี้ว่าประเด็นปัญหาอะไรที่ยังเป็นสิ่งที่ท้าทายอยู่แล้วก็เรายังทำไม่ถึงเป้า
อืม ครับ ครับ
และเราก็ยังมีในส่วนของภาคีเครือข่ายของเราในส่วน ของภูมิภาคนะครับแต่ละศูนย์แต่ละจุดนะครับที่จะทำหน้าที่ ทำงานร่วมกับของเขตสุขภาพในการที่เฝ้าระวังแล้วก็ชี้เป้าแล้วก็วางแผนร่วมกันครับ
ครับ อืม อ๋อเมื่อกี้พอพูดถึงเขตสุขภาพหมายความมีการกำหนดว่า เมืองไทยแบ่งเป็นเขตสุขภาพ
ใช่ครับจริงๆโอ้ตอนนี้ทุกจังหวัดนะครับท่าน รัฐบาลก็มอบอำนาจให้กับท่านผู้ว่า
ครับ
นะครับเป็นประธานที่จะต้องดูเรื่องของ EOC ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีด้านสาธารณสุขนายแพทย์สาธารณสุขเองมีผู้ตรวจราชการสาธารณสุขนิเทศ
อ๋อครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีผู้ในการศูนย์สำนักวิชาการต่างๆอยู่ในตรงนั้นอยู่ในเครือข่ายนั้น
ครับ ครับ ครับ
ก็จะให้ข้อมูลกับท่านผู้ว่า
ครับ
นะครับกับท่าน ภาคีเครือข่ายต่างๆในการกำหนดยุทธศาสตร์มาตรการเพราะเราจะเห็นว่าหลายๆแห่งเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดออกมาตรการ
อืม
นะครับในส่วนของจังหวัด
ครับ
นะครับตั้งแต่เรื่องห้ามการเดินทางไป มาหาสู่กันนะครับหรือปิดเมืองในบางเมืองห้ามขายสุราอะไรเงี้ยนะครับ 24 ชั่วโมงก็มีนะครับสิ่งนี้ก็เป็นมาตรการต่างๆที่พยายามทำ
ครับ อาครับครับ <chuckles> ครับ ครับ
นะครับในส่วนของบทบาทของเขตสุขภาพครับ
พอพูดถึงประเทศไทยในภาพองค์รวมแน่นอนว่า ย่อมมีความแตกต่างทางกรมอนามัยมีเหมือนกับมีตั้งสีไหมครับว่าจังหวัดนั้นสีแดงสีเหลืองสีเขียวหรือว่าสภาพการลดถ้าสีแดงจะต้องมีมาตรการสร้างความเข้มข้นอะไรยังไงมีสร้างภาพพวกนี้ไหม
ตอนนี้ก็มีภาพรวมของกระทรวงสาธารณสุขครับก็บอกใช่ครับว่าจังหวัดไหนที่
เอาเป็นภาพรวมของกระทรวง
มีอัตราการติดเชื้อที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับแล้วเรามีมาตรการทำอะไรยังไงไปบ้างนะครับณขณะนี้ก็กรมอนามัยเองเนี่ย
ครับครับ
โดยบทบาทของกรมอนามัยก็จะมีการติดตามมีการเฝ้าระวัง
อืม อืม
นะครับแล้วก็ถ้าอันไหนที่มาตรการเราให้ไปเพียงพอหรือเปล่านะครับหรือไม่เพียงพอเราก็จะมีการใส่มาตรการเพิ่มขึ้นนะครับโดยจากส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคจะทำงานล้อไปด้วยกันครับ
ครับครับ อืม ครับครับ ก็หวังว่าภาพ ในเรื่องของสถานการณ์ที่ว่าวิกฤตในเรื่องของไข้หวัดเนี่ยจะซาไปเรื่อยๆก็อาศัยบุคลากรทางเจ้าที่ของกระทรวงซึ่งทุ่มแรงทุ่มใจเยอะนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านรองอธิบดีเนี่ยได้ฝากถึงประชาชน
ครับ
ในสถานการณ์อย่างนี้ในเรื่องของการป้องกันตัวเองจากเชื้อต่างๆ เชิญท่านรองอธิบดีเลยครับ
ครับต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าณขณะนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่ขาลงก็จริง
ครับ
แต่เราอย่าเพิ่งดีใจมาก
ครับ
นะครับต้องระวังอยู่เสมอเหมือนทางท่านโฆษกบอกว่าเราตอนนี้การ์ดห้ามตก
ครับ <chuckles> การห้ามตอบ <chuckles>
นะครับเราต้องตั้งการ์ดอยู่ตลอดเวลาไม่งั้นเราอาจจะโดนน็อกได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมาตรการณขณะนี้ก็คือ 1. ล้างมือบ่อยๆอยู่บ้านยังเน้นให้อยู่บ้านอยู่นะครับ
ครับ ครับ
มันถ้าเกิดทำงานที่บ้านได้เน้นให้ทำงานที่บ้าน
ครับ
นะครับนอกจากล้างมือบ่อยๆแล้วสวมหน้ากากอนามัย
ครับ
นะครับเวลาจะออกไปข้างนอกหรืออยู่ใกล้กับคนอื่นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ อืม ครับ
และก็ที่สำคัญถ้ารู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยง เดินทางมาจากต่างประเทศไปสัมผัสกับคนที่เสี่ยงมีอาการเข้าได้กับกลุ่มเสี่ยงท่านจะต้องพิจารณาตัวท่านเองอยู่บ้าน
อืม
นะครับอยู่บ้านแล้วก็แยกจากคนอื่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีอาการเพิ่มมากขึ้นต้องไปโรงพยาบาลและแจ้งให้กับกระทรวงสาธารณสุขได้ทราบครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสาระที่สำคัญนะครับมันเป็นสาระที่ในการป้องกันชีวิตของพวกเราทุกท่านนะครับเรื่องของการป้องกันการแพร่เชื้อจากสถานการณ์ไข้หวัดโควิดเนี่ยวันนี้เสียดายครับเวลาหมดต้องขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมอนามัยเป็นอย่างมากนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ